สาธุเด้อครับปู่ย่า ครับมื้อนี้ผมรามิล ต้นแก้ว มีโอกาสได้มา ลำถวายแก้บน ให้ปู่ให้ย่า เนื่องด้วย ผมเองรามิลได้บนไว้ว่าคันสมมุติว่าเพลงสิให้เอาใจแต่ไสมาเจ็บ ติด1ใน4 Top 4มาแรง YouTube ประเทศไทย ก็สิได้มาลำถวาย แล้วมาฮ้องเพลง สู่ฟัง มื้อนี้ ลูกเดินทางมา เฮ็ดตาม ความเว้าเด้อปู่ย่า เอาวันนี้ฟังลำจากรามิล ต้นแก้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อง เด้อบัดนี้เป็นวันดีมีชัยล้น วันละมงคลของทุกท่าน ละผู้เพิ่นจัดโน ต่อตั้งทำขึ้นดอกเพื่อทาน นิพพานังปารามังสุขัง ดีกว่าเงินเป็นล้านเพิ่นเทพโปรดสอนมนุษย์บริสุทธิ์กายใจ เพื่อโมทนาน้อม ละข้าวดับคันกินสอนขึ้นเมื่อฟ้า วิมานแม้นแดนที่สีสุขติอยู่ห้องวิมานแก้วอยู่สบาย เทพทั้งหลายใหญ่น้อย พร้อมหมู่เทวดาพากันมาซุ่มแซวเพิ่งบารมีท่าน ละวิญญาณมี ชีวิยัง ในโลกาพื้น แผ่น สุขในแดดโลกนี่มาห่มเจ้าแต่ผู้เดียว โลกายะคุณเขียวให้ไกลห่างเด้อง่ายลาบยศสรรเสริญทางหลายให้หมู่คนย่อยอง ผมผู้มาลำรองสิอวยพร นอแถมทรง สาธุเด้อเกิดในชาตินี้นั่นให้คนยองดอกสาลือ และจังหวัดทุกๆเมืองให้พบแต่เด้อความสุข สนุกกินสนุกนอนต่อไปดอกไผ่นา ละเพิ่นว่าโลดเด้อข้าไทย ไอ้จามให้ออกห่าง ละนาง ไอ้นางยัง ออกหน้า รามินอาย สิคอยตาม โอ้ยโอ้ยน้อยนา นั่นละนา นั่นละนา เอาบัดนี้ฟังเพลง ที่บนไว้เด้อครับปูญาสิให้เอาใจแต่ไสมาเจ็บ 11 ล้านวิวครับ